สนับสนุนโดยจัดจ้าน เข้าถึงเครื่องแกงฉู่ฉี่ ฉู่ฉี่ปลาซาดีนจากสามแม่ครัว
ติ่งข่าวสวัสดีครับวันนี้มาตามดูพรรคก้าวไกลต่อนะฮะจะต้องสู้ยกสุดท้ายนั่นคือสู้เรื่องการจะโดนยุบพรรคนะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยการวินิจฉัยของศาลท่านเนี่ยเรื่องว่าก้าวไกลล้มล้างการปกครองตอนแรกคิดว่า final แล้วนะพี่แต่ว่ามันก็ไปไม่ถึงการยุบพรรคนะ
ครับ
วันนี้ต่างหากวันแรกของการเดินทางไปสู่การยุบพรรค
แน่นอนฮะคุณเรืองไกรนะครับตอนนี้รวบรวมคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญส่งให้กับกกต.แล้วนะฮะถือว่าพรรคก้าวไกลนั้นเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพราะฉะนั้นก็ต้องทำเรื่องให้กกต.นะครับเอาผิดด้วยการเอาเรื่องทั้งหมดนั้นส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีคำวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลนะและตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคที่มีทั้งหมดอยู่6คนนะครับ
ซึ่งกรรมการบริหารพรรคมีอยู่6คนแต่ว่าในวันที่มีการลงชื่อในการที่เห็นด้วยแก้ไข112นะไม่ได้มีแค่6คนค่ะพี่
แน่นอนฮะสวสมชายแสวงการนะฮะที่เป็นคู่ต่อสู้กับพรรคก้าวไกลมาโดยตลอดก็บอกแล้วว่าเรื่องนี้นะฮะต้องตัดสิทธิ์ทางการเมืองสสพรรคก้าวไกลทั้งหมด 44 คนที่ร่วมลงชื่อนะฮะให้แก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ด้วยนะเพราะว่าถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่จะแก้ไขกฎหมายอันเป็นการล้มล้างการปกครองนะเพราะฉะนั้นก็จะต้องส่งเรื่องให้ปปช.นะเอาผิดเรื่องจริยธรรมและปปช.จะต้องส่งเรื่องไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองนะครับเพื่อที่จะตัดสิทธิ์สสพรรคก้าวไกลทั้งหมด 44 คนนะฮะนี่คืออันแรกยุบพรรคตัดสิทธิ์กรรมการบริหาร 6 คนนะฮะและอันที่2คือยื่นต่อศาลฎีกาเพื่อตัดสิทธิ์สสที่ร่วมลงชื่อ 44 คนนะครับก็กลายเป็นว่า worst case scenario ที่สุดสถานการณ์เลวร้ายสุดๆพรรคก้าวไกลจะ มีสสหายไป 44 คนครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่107คนเท่านั้นเองกับพรรคก้าวไกลแล้วอย่างนี้จะทำงานยังไงต่อไปคะ
ไม่มีปัญหาอะไรนี่ฮะตอนปี 62 เขาก็โดนยุบอนาคตใหม่เขาก็เหลืออยู่ไม่กี่คนนะเขาก็ทำงานได้และเขายังกลับมาผงาดได้คุณเห็นไหมครับเมื่อเลือกตั้งนะฮะปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็กลับมาผงาดได้ตั้ง151ถ้าจะหายไปอีกสัก44 คนมันก็ยังเป็นฝ่ายค้านที่มี100 กว่าเสียงก็น่าจะทำงานได้นะครับแต่ประเด็นก็คือว่า มันจะต้องไปตั้งพรรคใหม่ฮะจะชื่อพรรคอะไรก็ว่าไปอนาคตไกลไกลกว่าอนาคตหรือพรรคอะไรก็แล้วแต่เขาอันนี้ก็เป็นสุดแท้แต่ของเขานะฮะแต่ประเด็นก็คือว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะฮะเขาก็มีแฟนคลับของเขามากกว่า 14 ล้านคนที่เลือกเขามานะฮะและมันก็โตขึ้นจากพรรคอนาคตใหม่แล้วมาก้าวไกลแล้วเพราะฉะนั้นมี100 กว่าคนผมยังถือว่ายังทำงานได้นะยังตรวจสอบรัฐบาลเศรษฐาได้ไม่มีขาดตกบกพร่องนะฮะต้องมาวัดฝีมืออีกทีครับ
เอาล่ะวันนี้คงต้องให้พี่ติ่งช่วยขยายความหรือแปลภาษาไทยเป็นภาษาไทยอีกรอบหนึ่งหลังจากศาลวินิจฉัยไปเมื่อวานอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลก็โพสต์ข้อความยาวเลยพี่หนึ่งในนั้นก็คือบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญกำลังแทรกแซงระบบนิติบัญญัติแปลว่าอะไร
ครับเอาอย่างนี้ก่อนนะอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยตอนนี้ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมืองโดนตัดสิทธิ์อยู่นะเพราะฉะนั้นเขาพูดในฐานะอาจารย์ที่เคยสอนนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสอนว่าด้วยเรื่องรัฐธรรมนูญเลยกฎหมายรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องโครงสร้างของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเขาบอกปัญหาสำคัญนะฮะเขาถือว่าอันนี้เป็นการวิจารณ์อย่างสุจริตนะฮะตามหลักวิชาการไม่มีการส่อเสียดไม่มีคำหยาบคายนะฮะและวิจารณ์ว่าศาลรัฐธรรมนูญกำลังเข้าแทรกแซงระบบนิติบัญญัติเพราะระบบนิติบัญญัติเนี่ยเขามีรัฐสภาไว้นำเสนอกฎหมายมีการถกเถียงมีวาระ1วาระ2วาระ3มีผ่านไม่ผ่านและกฎหมาย1 2นี่ยังไม่ผ่านอะไรเลยนะครับที่สำคัญศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีหน้าที่ที่จะนะพิจารณาว่ากฎหมายที่เขาเสนอไปนั้นนะเมื่อเอาออกมาใช้แล้วมันขัดรัฐธรรมนูญมาตราไหนมาตราไหนเท่านั้นไม่ใช่เริ่มต้นจากการแทรกแซงตั้งแต่เขาเสนอกฎหมายเลยเพราะฉะนั้นจะมีระบบรัฐสภาไว้ถกเถียงกันทำไมอันนี้เรื่องที่1นะเรื่องที่2นะเขาบอกว่ามาตรา112นั้นถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองการอ้างว่าพรรคก้าวไกลนั้นเอา112มาหรือใช้สถาบันนั้นมาเป็นเครื่องมือในการที่จะหาเสียง เหมือนกันนะเขาพูดเหมือนกับคุณชัยวัฒน์เมื่อวานนี้ว่าในขณะที่พรรคอื่นๆเอา112มาโจมตีคนอื่นว่าไม่จงรักภักดีอะไรต่ออะไรพวกนี้อันนั้นก็ถือว่าใช้112เป็นเครื่องมือทางการเมืองด้วยถูกต้องหรือไม่นะหรือข้อที่3เขาบอกว่าคดีเนี้ยผู้ร้องนะมีวัตถุแห่งคดีแค่2ประเด็นเท่านั้นประเด็นที่1คือการเสนอร่างพรบ112นะว่ามันขัดไม่ขัดอย่างไรกับ2การที่พรรคก้าวไกลมีนโยบายในการนำเสนอต่อพี่น้องประชาชนก่อนการเลือกตั้งว่าจะแก้มาตรา112เพื่อให้สถาบันนั้นนะหลุดจากการถูกวิพากษ์วิจารณ์หลุดจากการถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองต้องพิจารณาแค่2วัตถุคดีนี้เท่านั้นแต่ศาลได้ไปพิจารณาถึงวัตถุแห่งคดีอื่นๆเช่นการชุมนุมการไปเป็นนายประกันนะฮะการคิดการเขียนอะไรพวกนี้แล้วเอามารวมกันว่าเป็นการล้มล้างการปกครองทั้งที่เรื่องนี้เป็นกระบวนการปกติของกระบวนการยุติธรรมในการประกันตัวในการที่จะต้องมองไว้ก่อนว่านะฮะผู้ต้องหานั้นเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างนี้เป็นต้นนะฮะทั้งหมดนี้อาจารย์ปิยบุตรบอกแล้วว่า พิจารณาและวิจารณ์ด้วยความสุจริตฮะ
แต่ว่าณจนถึงตอนนี้เอาล่ะก็คำวินิจฉัยของศาลออกมาแล้วเรียบร้อยนั่นแปลว่าก้าวไกลไม่สามารถที่แม้แต่จะพูดถึงการแก้112ได้อีกนั่นแปลว่าประเทศไทยเราจะไม่มีการแก้มาตรา112แล้วใช่ไหมคะ
เรื่องนี้ต้องพิจารณาให้ดีๆนะครับมีคนเขาบอกว่านะฮะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยที่วินิจฉัยเมื่อวานนี้มี3ข้อหลักๆเท่านั้นนะฮะก็คือ1ห้ามยกเลิกมาตรา112นะฮะ2ห้ามย้ายหมวดจากความมั่นคงไปเป็นหมิ่นประมาทเป็นการลดทอนสถานะนะฮะและ3ชัดเจนนะห้ามพรรคก้าวไกลแก้ครับคำถามก็คือว่าศาลรัฐธรรมนูญสั่งลงมาอย่างนี้เนี่ยนะฮะขอบเขตของมันอยู่ตรงไหนและพรรคอื่นเนี่ยเอาเข้าจริงพรรคอื่นไม่มีใครขอแก้อยู่แล้วนะแค่เขาตัดสินเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะพรรคอื่นก็บอกแล้วว่าก้าวไกลอย่าเล่นการเมืองอย่าเอาฟ้าลงมาต่ำนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้กำลังบอกว่าก้าวไกลนั้นกำลังสู้กับกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบอยู่นะฮะเรามาถึงทางแยกแล้วนะที่สังคมเราเนี่ยนะจะใช้กฎหมายควบคุมหรือจะทำอะไรต่อเพราะตอนนี้พรรคก้าวไกลกับอาจารย์ปิยบุตรนั้นคิดไปไกลแล้วฮะคิดไปไกลว่าการหาเสียงข้างหน้านั้นอาจจะพูดถึงเรื่องการควรมีศาลรัฐธรรมนูญอยู่หรือไม่หรือศาลรัฐธรรมนูญนั้นควรมีขอบเขตอำนาจแค่ไหนหรือเอาขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญนั้นควรจะไปให้ศาลฎีกาเป็นคนตัดสินมากกว่านะครับ
คือฝั่งนี้ก็ยังมั่นอกมั่นใจนะพูดถึงอนาคตข้างหน้าเรื่องของการหาเสียงอย่างที่พี่ติ่งว่าแต่ว่าหลายคนบอกว่าดูจากคำวินิจฉัยเมื่อวานแล้วมีโอกาสสูงมากที่จะถูกยุบพรรคนะคะมีความเป็นไปได้ไหมว่าจะไม่ยุบพรรค
ผมว่า 90% นะครับเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีวินิจฉัยอย่างนี้มาเนี่ยมันก็เปิดช่องให้นักร้องเรียนนำไปสู่การยุบพรรคอยู่แล้วเพียงแต่ศาลท่านไม่บอกเองว่ายุบพรรคเพราะฉะนั้นต้องผ่านกระบวนการร้องเรียนอีก 2-3 กระบวนการเพื่อนำไปสู่การยุบพรรคผมคิดว่าประเด็นนี้ 90% น่าจะยุบพรรคแต่ 10% ที่เหลือก็คือว่าพรรคก้าวไกลบอกว่าการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 นั้นยังไม่ผ่านสภาเลยหมายว่ามันยังไม่มีเลยมันยังเป็นวุ้นอยู่เลยพรรคก้าวไกลก็เลยคิดว่าอย่างน้อย 10% มันน่าจะมีโอกาสไม่ถูกยุบพรรคแต่ทั้งหมดนี้นะต่างคนก็ต่างคิดเข้าข้างตัวเองกันทั้งนั้นนะครับฝั่ง 90% ก็เข้าข้างตัวเองว่าต้องยุบแน่ฝั่งก้าวไกลก็บอกว่าเขามีเจตนาอย่างนี้ 10% ก็ไม่ยุบแน่คำถามก็คือว่ามันก็ทิ้งให้เราต้องรอกันต่อเพื่อรอดูยกสุดท้ายที่เป็น final จริงๆนะฮะว่าพรรคก้าวไกลจะไปหรือพรรคก้าวไกลจะเปลี่ยนชื่อใหม่อีกรอบครับ